ว้าว เต็มขอนเลยพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือจั่งฝนสิตกอีกอยู่ค่ะนี่ ป๊าด เป็นตาตกมาอีกจ้ะฝน เป็นอย่างยุ่ยๆ อยู่พุ้นน่ะ สาวรัตน์ย่างไปส่องเบิ่งอันขอนม่วงเนาะพี่น้อง ขอนที่มันเคยออกเนาะ เห็ดขอนขาวค่ะพี่น้อง เต็มเลย เดี๋ยวสาวรัตน์สิให้คุณยายไปเก็บเห็ดมาแกงใส่หน่อไม้ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะ ดอกใหญ่ๆ เห็ดขอนขาว
เออ
โอ้ ดอกใหญ่แท้
เออ
หอม
มันสมบูรณ์หอมดีโอ้
เออ มันหอมนะ
โอ้ สู้ดอกนั่น
ไปกินหอมเลย
เอ้า นี่
โอ้ ดอก โอ้
นะ อยู่ในขี้ดินพุ่น
สิได้แกงหนึ่งอยู่นี่
ว่ามันสิได้ย่อขอนหนีซะบ่พี่น้อง
แบกขอนไป โอ้ย มันโลนซ้ำ โอ้ แต่เสียดายเบิ่งนี่
เนี่ย
เออ ออกจากไสล่ะ ตัวน้อยๆ มันโลนจักบ่ฮู้
นี่บ่ โอ้
นี่พี่น้องเพิ่นยังสิขึ้นอีก
อีกทางพี้เด้อพี่น้อง
โอ้ ยังมีอยู่ ดอกใหญ่นี่ ให้มันติดดินตัวน่ะ เฮาตั้งขึ้นนี่สิ เพิ่นสิออกบ่แม่
แม่ก็บ่ฮู้คือกัน
ถ้าสมมุติว่าเฮาเอา
แม่ว่าย่อไปไว้ทางพุ่น เนี่ย
มันเนี่ยเพิ่นกำลังสิออก ยกไปนี่สิขึ้นบ่นอพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮายกแม่พี่น้อง
ยังเกิดได้อยู่เด้
เฮายกแม่น เฮายกย้ายหม่องเพิ่นนี่ มันสิขึ้นบ่นอ ผู้ลางคนมันก็ว่า
ย้ายที่มันบ่
ย้ายที่มันบ่เกิดเพิ่นน่ะ ก็เลยบ่ทันกล้าย้ายนี่อยู่หน้าบ้านนี่พี่น้อง เพิ่นน่ะ เพิ่นสิขึ้นหลายอยู่ ตะเปาะตะแปะอยู่ ที่เฮาแนมเห็นเนาะ เห็ดที่เฮาเก็บมาพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็บ่ทันได้ตัดขา ตัดขาออก เพิ่นก็บ่ได้ บ่แม่นว่าอ่อนแฮงดอกพี่น้อง แต่ก็ได้อยู่ เห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาวนะแม่นะ นี่เห็ดขอนขาวค่ะพี่น้อง นี่ก็จะสิแกงใส่หน่อไม้ค่ะ แกงใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ไฟเนาะพี่น้อง อันนี้ยังมีอยู่เด้อพี่น้อง หน่อไม้ไฟ เพิ่นขึ้น เพิ่นถืกฝนเนาะ ฝนเพิ่นตก ฝนตกมาแล้วเพิ่นถืกฝนมานี่ โอ้ เพิ่นขึ้นอย่างอัวเลยพี่น้องเอ้ย เต็มกอ เต็มกออาญะเลยพี่น้อง นี่เฮาสิแกะออกก่อน ฉีกออกเนาะ ขอนนี่ก็มีหลายขอนอยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขึ้นอยู่ขอนเดียว แม่ว่า แม่ย้ายบ่แม่ ย้ายขอนเพิ่น เพิ่นเลยบ่ขึ้นพี่น้อง แม่นบ่บุเนาะ หรือว่ามันแห้งแล้งแฮงมันบ่ขึ้นเอง หรือว่าไปย้ายเพิ่นจั่งบ่ขึ้นก็บ่ฮู้ เรียบร้อยนี่ ขาวจั๊วะพี่น้อง เห็ดขอนขาว นี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาไปหาหน่อไม้มาถึงบ้านแล้ว มื้อนี้ได้หน่อไม้อย่างหลายเลยพี่น้อง สวยงามมากเลย นี่ค่ะ คุณยายเราต้มหน่อไม้เนาะ ต้มสองหม้อเลยตอนนี้ ไปหาหน่อไม้ มื้อนี้ได้หน่อไม้ไฟมาพอดีพี่น้อง
เดี๋ยวก็ให้กินหมดพี่น้อง
ต้องทั้งหน่อไม้อันป่าเฮากับหน่อไม้ไฟนำ มื้อนี้ไปหาเลาะหน่อไม้ ได้อันพ้อกอไผ่อันหน่อไม้ไฟเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นจุดไว้เนาะ ตอนในช่วงที่ว่าแล้งๆ ฝนบ่มาแล้วมันบ่ขึ้น บัดมื้อนี้เฮาไปพ้อ โอ้ย พี่น้อง สางหลางเต็มกออยู่ ได้แกงพอดี ได้แกงกับเห็ดเฮา มื้อเช้าเก็บเห็ดนี่ ไปพากันไปเก็บเห็ดมาแล้วก็สิได้แกงใส่หน่อไม้พอดีเลยพี่น้อง นี่ใกล้สิจืดแล้วบ่แม่
ใกล้สิจืดแล้ว ต้มไปด้วย
กับหน่อไม้ที่เฮาต้มเนาะพี่น้อง ต้มเสร็จใหม่ๆ ค่ะพี่น้อง นี่อ่อนๆ เลยมื้อนี้ นี่ หน่อไม้ไฟเฮา ตำใส่ข้าวเบือจักหน่อยค่ะพี่น้อง ต้มบ่ได้ทุบเด้พี่น้องนี่ หน่อไม้ไฟเฮาต้มแต่ว่าเฮาบ่ได้ทุบพี่น้อง เอาแบบกรอบๆเลย
ของดำขอบยางแห้ง
เห็ดเฮาใส่ไปพร้อมกันเลยพี่น้อง โอ้ยสีกแล้วตัวนี้ ผู้ใดดอกง่ายแต่คือสิหมานก็โมแต่ผู้ใด อันนี้เราใส่ลงไปเลยแล้วก็ ใส่ไปเลยคือกันเลยพี่น้อง ลูกโดดแม่โดด เครื่องแกง แล้วเราจะไปตั้งไฟอีกทีหนึ่งพี่น้อง
หายาต้นเข้าไป
แล่นบัดนี้เออไปนำเพิ่น แล้วเพิ่นก็เอิ้นต้นมาเด้อพอตอนเพิ่นไต่อยู่แถวนั้นเพิ่นข้อยก็ตักปึ๊บลงกอดระข้างไว้ เอ้ยแต่ดูโตนคือหยังบ่พาข้อยกลับจักเที่ยไอ้เดือน
หาไต่เอื้องที่ฝนตกแล้วไปไต่เอื้อง
เฮ้ย ลูกมึงแล้วล่ะ ต้องมองเห็นตอนหัวพ่อตะโกนไปหลุมปักเขาจะมือโตเป่าตัวบัดนี้ อึ้งอันนั้นอึ้งยาง
โอ้ยหอมจ้ะพี่น้อง
อึ้งใบไม้
นี่แกงหน่อไม้ไฟ แกงหน่อไม้ไฟใส่ เห็ด หอม โอ้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป
เพราะว่ามันก็สิเศร้าไข่เหรอ
แกงหน่อไม้ไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เสด็จเสด็จ
กรอบแบบนี้บ่เปรียบบ่ทุบเลยเด้อพี่น้องนี่แบบไม่ทุบค่ะพี่น้องนี่
สาว ที่ เป็นอยู่พวกเฮ็ดตับเต่าหลาย
แกงใส่เห็ดโอ้เห็ดเฮาก็เลยไปหาหมู่หมดแล้วหาหมู่หาเห็ดบ่พอแล้วพี่น้องนี่ มาค่ะพี่น้องบัดนี้กินข้าวแลงนำกันค่ะ โอ้เรียบร้อย แกงหน่อไม้ไฟ
คือสีแล้วล่ะเนาะบอกข้าว
เรียบร้อยมาแล้วค่ะมากินได้บัดนี้